ได้เลย
ทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมซีพฤกษ์ครับผม
นี่เป็นไง
มีไว้ทำไมมือ
เป็นไงบ้างคะกับบรรยากาศวันนี้
ก็วันนี้รู้สึก ตอนนี้หายกดดันฮะแล้วก็รู้สึก happy มากๆครับผมเพราะว่ามันเป็นช่วงชีวิตคนหนึ่งเนาะไม่คิดว่าจะมีเพลงหรือว่า เอ็ม วี ของตัวเองในช่วง showcase อย่างเงี้ยแล้วก็ร้องหลายเพลงด้วยครับผมรู้สึกแบบ แฟนๆแบบว่ามา support เยอะมากมาให้กำลังใจเยอะมากครับรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ มันแบบแบบ happy แบบบอกไม่ถูกเพราะว่า เอาจริงนะก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวันนี้จริงๆ เออเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราสนุกกับการร้องเพลงอยาก present ในเสียงร้องเราแต่ไม่ได้คิดว่าจะจริงจังขนาดนี้อะไรเงี้ยเราเลยปากเราเลยแบบว่า ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นศิลปินที่แบบเต็มตัวอะไรเงี้ยครับแค่อยากทำเพลงทำ เอ็ม วี แล้วก็แชร์ moment ความสุขของเราผ่านเสียงเพลงแล้วก็ เอ็ม วี อะไรเงี้ยครับ
อืมแต่พอโชว์ไปแล้วเสียงร้องเสียงกรี๊ดแฟนๆก็โหกระหึ่มมาก
ขอบคุณมากจริงๆสนุกมากวันนี้แฟนๆแบบเป็นกำลังใจให้มาก
อย่างเพลงนี้เราก็ตั้งใจมากๆเลยพี่ซีเล่าแบบการทำงานเบื้องหลังของเพลงนี้หน่อยได้ไหมคะ
โหกว่าจะมาเป็นเพลงนี้ก็นานฮะใช้เวลาทำมัน เกือบปีแหละผมว่าเกือบปีครับผมเรามีหลายเพลงมากกว่าจะเลือก เลือกเพลงที่เป็น first single อะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเราเลือกเพลงนี้เพราะว่า เรารู้สึกว่าอยากเปลี่ยนไว้ตัวเองและมีดนตรีอะไรที่มีความเท่มากขึ้นอะไรเงี้ยก็ได้พี่นาวงเมอร์มาทำครับผมก็เกิดเพลงนี้ขึ้นมาครับผมก็มีท่าเต้นด้วยมีความเซ็กซี่หน่อยครับผม
อืม
ฝากติดตามด้วยฮะ
ถนัดเลย part เซ็กซี่ถนัดเลย
ไม่เลยการแสดงยังพอได้
อ่า
แต่การเต้นมัน มันต้องเข้าเนื้อมันต้องเข้าเนื้อเข้ากระดูกพอเข้าเนื้อเข้ากระดูก จำเนื้ออีกจำเนื้อเสร็จแล้วก็ต้องแบบ
จำท่า
ส่ง inner อีกอะไรเงี้ย
อืม
พอมีท่าเต้นมาก็ต้องส่ง inner กับท่าหรือจังหวะอะไรเงี้ย
อืม
ในความแบบเป็นสไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ยก็พยายามพัฒนาเรื่อยๆครับผม
ค่ะกับซิงเกิลนี้เนาะ Super Super Secret หลายๆคนอยากรู้ว่าเอ๊ะอะไรมันคือ
Super Secret ครับผม
Super Secret นะสำหรับพี่ซี
Super Secret หรอสำหรับผมผมบอกไปแล้วก็เป็นเพลงซิงเกิลแรกแหละเรารู้สึกว่ามันเป็น Super Secret ของเราเหมือนกันที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตเราแล้วก็อยากทำเพลงต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอยากเห็นคอมเมนต์อยากเห็นทุกคนแบบฟังเพลงของเราแล้วก็ เอ็ม วี อะไรเงี้ยแล้วก็ feedback กลับมาว่าชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยได้หมดเลยครับผมใดๆใดๆมวลรวมค่ะทำเพลงให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ใส่แผ่นเสียงเราแบบเป็นอารมณ์อะ mood เนาะ เพราะว่าเราเองก็ใส่ ชอบใส่เสียงเพลงในรูปภาพหรือว่า story แชร์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าได้เห็นว่าเป็นเพลงซิงเกิลตัวเองหรือเพลงต่อไปของเรามันเป็นอะไรที่ happy มาก ยิ่งวันนี้ก็แฟนๆก็ร้องตามได้ด้วยอะไรเงี้ย รู้สึกดีใจครับผม
อย่างเพลงนี้ใครเป็นคนแต่งให้คะ
เพลงนี้พี่แอมเป็นคนแต่งครับผมเนื้อเพลงแล้วก็เมโลดี้ครับผมแล้วก็ได้พี่นาวงเมอร์ครับผมมาช่วยทำดนตรีครับ
การทำงานง่ายไหมคะเพราะว่าส่วนตัวก็เหมือนเคยร่วมทำงานกับพี่แอมเนาะ
ส่วนตัวคิดว่าง่ายครับเพราะว่าเราร่วมร่วมงานกันมาก่อนแล้วครับผมแต่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้พี่แอมมาแต่งเพลงให้ครับผมแล้วก็เราก็ต้องทำ part ของการร้องของเราให้ดีที่สุดแหละ
เอ็ม วี ก็หล่อหล่อสุดๆเลย
ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งได้อยู่ครับได้อยู่
ทำตัวนะพี่ซี
อะไรนะฮะ
ทำตัวเกินไปเปล่าหลายๆคนบอก
ผมก็ว่าเรื่องจริงหล่อมากเลยครับผมทุกซีนเปลี่ยนทุกทรงใส่ทุกชุดก็หล่อดีฮะ
เออ จริงๆในใน เอ็ม วี ก็มีมีร่วมนางเอกเนาะนางเอก เอ็ม วี
ใช่ได้น้องเจนเย่มาครับผม
น้องเจน
เจนเย่
เป็นไงบ้างทำไม
ก็น้องอัธยาศัยดีมากครับผมแล้วก็รู้สึกว่าคุยได้ทุกเรื่องครับผมแล้วก็น้องเองก็เต้นเป็นอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาซ้อมกันมากครับผมแล้วก็ได้น้องมาช่วงนี้เขาฮอตเขามีหลายวีคนเนี้ย
เออเออใช่ใช่
ใช่ครับผม
ท่าเต้นค่ะ
ครับ
ถ้าเต้นได้พี่โปโกะมาเป็น choreograph ครับที่ คุมบนเวทีเหมือนกันพี่โปโกะอาจจะหลายคนอาจจะเห็นผมสั้นที่จริงพี่โปโกะคิดท่าดีมากครับไม่ใช่แค่เพลงผมลองไปย้อนประวัติ ผมไม่รู้ว่าจีเขาเป็นอะไรชื่ออะไรลองไปย้อนดูว่าทำให้หลายเพลงมากกับศิลปินที่ท่าเต้นสวย
มันยากกับการจดจำไหมพี่ซีท่อนฮุกกับท่าเต้นอ่ะ
ๆจำนะ
เนี่ย
มันไม่ได้ <laughs> มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
เออเออ
ใช่
มันต้องยังไงบ้างเพราะว่าร้องก็ต้องร้อง
ใช่
step ก็ต้องจับ
ก็ต้องไปควบคู่กันก็ซ้อมไวอยู่ครับ
เออ
เออ
อันนี้ไม่เท่าไหร่แต่ท่อน หน้านานนั่นน่ะ
เออที่เอวเอว
ตอนนั้นนะ
ยกโคกอ่ะยกโคกเออ
อันนี้ยกพวก
ท่อนยกสะโพก
เออ
ต้องไปเรียนรู้จากหนูก่อนฮะสะโพกไม่มี
เออ
เออ
สะโพกไม่เก่ง
เออ
เออแต่เอวก็พิวนะคะ
จริงๆอ่ะตอนมันต้องเอาเอวขึ้นสูงนิดนึงมันติดกางเกงฮะ
อ่า
อ๋อมันต้องยกอ๋อ
ใช่ถ้าไม่ติดกางเกงกางเกงมันแน่นไง
อ่า
มันเลยโยกไปได้แค่นั้นไง
อืมแต่ใน เอ็ม วี ดูพิ้วนะ
ไม่มีเดพิว
อืม
เดี๋ยวของจริงพิวกว่านี้แน่นอนฮะ
นั่นแน่
มันเขินนะเขินนะในสิ่งที่เราไม่เคยทำอ่ะร้องเพลงก็อย่างหนึ่งแต่ว่าท่าเต้นที่ต้องแบบเต้นตลอดเวลาอย่างเงี้ย
เขินดิ ส่วนตัวเต้นผมเขินอยู่แล้วยิ่งแบบงานอย่างเงี้ย มันจะเขินกว่าคอนเสิร์ตอาจจะเขินน้อยลง
อ่ะ
ถึงคนมันจะเยอะกว่าแต่ไฟมันส่องหน้ามันจะเห็นแค่ไม่เท่าไหร่แล้วเราก็โฟกัสกับสิ่งตรงหน้าแต่อย่างเงี้ยมันเห็นชัดทุกอิริยาบถอะไรเงี้ยเออก็เขินครับ
มันไกล เป็นไงบ้างมีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองมันเป็นการทลายกำแพงของตัวเองไหมอ่ะ
ทลายกำแพงไหมทลายครับ ไปขั้นหนึ่งเลยครับผมก็รู้สึกว่า อยากทำเพลงต่อไปอยากทำ เอ็ม วี อยากทำเพลง ในสิ่งที่เราอยาก present อะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงเหมือนแบบผมดีใจมากเลยนะ
เออ
ว่า มีชื่อเพลงเราอยู่ในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแล้วสามารถกดแชร์แล้วใส่แผ่นเสียงอะไรเงี้ยมันเท่นะ
อ่าอ่า
ความฝันความฝัน
มันเท่มากเลยนะทุกคน
เออ
แล้วผมก็บอกทีมเบื้องหลังผมขอเลือกรูปจะเอารูปนี้ลงเป็นแผ่นเสียงรูปนี้เป็นแบบนี้
อ๋อเอาที่เป็นกรอบอะนะ
ใช่ใช่
เออ
ขอเจ็ดวิมันใส่ได้กี่เท่าไหร่ผมขอ cut นี้ได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า
เออใช่
แต่คนถามย้อนกลับมาว่าทำไมถึงผ่านกระบวนการการทำงานมาก
โอ้ยจริงๆตอนนั้น เราก็ทำงานด้วยครับผมแล้วก็จริงๆมันก็มีเพลงมาหลายเพลงแล้วเราก็ตัดสินใจอยู่ว่าเลือกอยู่ว่าจะเอา ว่าจะเอาเพลงไหนอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จังหวะมันหลายอย่างครับผม
อืม
แต่สุดท้ายก็ออกมาเรียบร้อยแล้วผมว่าทุกคนจะชอบ ซิงเกิลต่อไปก็เร็วนี้แต่ฟังอันนี้ก่อนนะ
แสดงว่าทำครบไว้แล้ว เป็นมินิมะห้า อี พี ไอ้ห้าซิงเกิล
ไม่ไม่มีนี้แบบจริงจังเลย
เป็นอัลบั้มเลย
เพราะทุกเพลง
อ่ะ
เข้าใจเข้าใจหนูแล้วว่า อุ้ยเข้าใจหนูแล้วว่าอยากจะปล่อยเพลงต่อไปแต่เดี๋ยวฟังเพลงนี้ก่อนครับผม
เออ ถ้าไม่งั้นพี่ถามว่าถ้าทำไว้แล้วอะคอนเซ็ปต์ที่วางไว้อะ
มีในหัวแล้วเหมือนกัน
เราจะมีการบอกมั้ยหรือแจ้งให้ทราบก่อนแฟนคลับจะได้รับแรงกระแทกตรงนี้
ฮะ
แรงไงพอมามาปุ๊บจะได้ตั้งอ๋อ
แรงกระแทกไงเพราะว่าความฮอตเออ
พี่ซีจะเป็น
ไม่เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวเราก็มี spoil แหละผมเป็นคนขี้
เออ
spoil แล้วแต่หลังๆก็อยากให้ตื่นเต้นไงถ้า spoil
อ่า
เออ
ไปมันก็ไม่ตื่นเต้น
เออ
แต่วันนี้พี่ดูตื่นเต้นนะ
แต่รับรองว่ามีเพลงต่อไปแน่นอนครับ
แต่วันนี้พี่ดูตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับตื่นเต้น
อืมเป็นไงบ้างพอมันเปิดให้ทุกคนได้ฟังเพลงแฟนเขา feedback ออกมายังไงบ้างคนคนต้องฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย
happy ครับ happy เรารู้สึกว่า ทุกคนได้ฟังเสียงที่เราร้องอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนทำ challenge ของเราในการเต้นแล้วก็ มา enjoy แล้วก็ส่งเสียงในวันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ feedback ใน YouTube หรือว่าทาง X อะไรเงี้ยก็ทุกคนชอบช่องเสียงนี้หรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ ฝึกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
โดยรวมคือ
วันนี้เป็น
happy มากครับ
แล้ววันนี้เป็นนักร้องท่านหนึ่งแล้ว
ท่านท่านท่าน
เรามีนามสกุล
ก็
ที่เราซ้อมไว้ที่เราซ้อม
ประมาณนั้นเลยฮะ
อืมที่จริงพอเอาต่อซิงเกิลนี้ได้ปรึกษาน้องไหมว่าเออมันต้องยังไงอะไรยังไงบ้าง
อ๋อไม่ไม่ได้ปรึกษาฮะจริงๆซิงเกิลมันเป็นแบบ ความ represent ความเป็นตัวเองเงี้ยใช่ครับผม
อืมนอกจากมีเพลงที่อยู่ในสตรีมมิ่งแล้วคาดหวังอยากให้คนฟังเขาเป็นยังไงบ้างพี่ซี
ทุกเพลงผมเชื่อว่าคนเรามันมีหลายวัยมากเลยในการฟังเพลงอย่างที่บอกไม่ว่าจะฟังเพลงเศร้าอาจจะเป็นสุขเพราะว่าเพลงสุขมันอาจจะเศร้าบางเพลงที่เหมือนจะเต้นไม่ได้ยังมีท่าเต้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า อยากให้ทุกคน ถ้าเป็นภาษาง่ายอยากให้ทุกคนใส่อารมณ์ไปกับเพลงฮะ ใส่อารมณ์ไปกับเพลงแล้วเราก็จะรู้สึกอินมากขึ้นเพราะว่าในการฟังเพลงครั้งแรกอ่ะเราฟังเนื้อ ครั้งที่สองดนตรีอะไรเงี้ยพอเรามา mix ผสมกันอ่ะมันจะละเอียดละอ่อนมาก
อืม
แต่สุดท้ายในการฟังก็ใส่หูฟังก็จะได้ยินเสียงละเอียดกว่า
อืมอืมแต่ทั้งหมดทั้งมวล
ใส่อารมณ์ใส่อารมณ์ไม่ได้โมโหเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะฮะใส่อารมณ์ในการฟังเพลงความสุนทรี mood and tone ของเสียงเพลงอะไรเงี้ย
อืมแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็สองล้านไปแล้วนะ
ใช่ดีใจมาก
มันมันมันไวมากนะถ้าเทียบในสมัยนี้อ่ะ
ไวใช่ไหม ใช่ไหมต้องขอบคุณแฟนๆครับทุกคนพี่ๆเพื่อนๆศิลปินทุกคนด้วยที่ช่วยแชร์
เออนอกจากเพลงเพราะแล้วเรามีไปบนไหม
ยังเลยแฟนคลับอยากให้บนอยู่เหมือนกัน
เออ
เออ
แฟนคลับเรื่องบนกับเรื่องทำ challenge เราจะไปทำอะไรก่อนเพราะมันครบสองล้านแล้วเนี่ยมันจะต้องตั้งเท่าไหร่สามล้านหรือว่ายังไง
มีคิวแล้วมีคิวแล้วเดี๋ยวดู challenge เต้นคู่หนู อยากเห็นเหมือนกันว่าหนูเต้นยังไงยังไม่ได้รับท่าเลย
แล้วได้สิบล้านล่ะ
ห้าล้านก็รอ
ที่เราคุยกัน
สิบล้านปล่อยซิงเกิลสองเลย
เออ
ก็เดี๋ยวต้องถามทีมหลังบ้านกันนะอันนี้พูดคนเดียว
สิบล้านมีโชว์แบบว่ามี super secret ของพี่ซีมาแบบร่วมด้วยอะไรไหม
เหมือนรู้ ไม่บอก
สิค่ะ
อาจจะมีอะไรมาให้ น่าดูนิดนึง
ที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่าคะ
ผมก็รอคอยอยู่ครับรอดู
มีอะไรอยากบอกแฟนๆที่ support ไหมคะ
อ่าก็จริงๆก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากที่รอเพลงซิงเกิลแรกของผมนะครับผมที่คอย support แล้วก็ คอยแบบ รอที่จะมีวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากที่มาคอมเมนต์มาแชร์มาพูดคุยมาถกมาถามเพลงเมื่อไรจะออกหรืออะไรจะออกตอนนี้ก็ออกมาแล้วก็อยากให้ทุกคน enjoy กับเสียงเพลงของผมนะครับผมแล้วก็ดนตรีแล้วก็มีความสุขในทุกครั้งที่ได้ฟังผมร้องเพลงครับผมก็ไม่มีอะไรมากเลยอยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับเราในการร้องเพลงหรือว่าฟังเพลงผมแล้วมีความสุข happy ไปครับผม ขอบคุณมากๆเลยที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ครับผม
ค่ะพี่ซี
แท่งไฟแท่งไฟที่คือ
แท่งไฟ
ใช่แท่งไฟ lightstick ความพิเศษคือ
ความพิเศษคือยังไง
เก็บดีๆครับถ้าวางของทับมันน่าจะหัก เพราะว่าแท่งไฟผมไม่มีความ ไม่มีกรอบเนาะ
อืม
ไม่มีเฟรมครอบเป็นกลมๆหรือว่าเป็นแท่งอันนี้ก็จะเป็นตัว C เลยครับเป็นโลโก้ของเราเองนะครับผมก็เท่ๆครับผมปรับสีได้นะครับผมจริงๆมันเหมือนไมค์มากเลยนะมันเหมือนไมค์ที่ผมเป็นทำไมค์มามีฟิลเตอร์ด้วยนะครับผมพรุ่งนี้ก็จะเปิด เป็น pre-order แล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนอุดหนุนกันเยอะ มายกกันวัน fan meet วันที่ห้ามกราครับผมแล้วก็มี Official ของผมอีกหลายอย่างก็สามารถอุดหนุนได้ครับผม
Pre-order พรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้มีคนถือแล้ว
มีคนถือแล้ว เอาไปไหนแล้วไม่รู้
เออ
ยังไงถ้าใครอยากได้ต้องยังไงดีคะ
ถ้าใครอยากได้ก็รอติดตามฮะทาง ดี เอ็ม ดี Shop นะครับวันพรุ่งนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนได้มีเพราะว่าผมไม่ได้มีบงมานานมากอันนี้ก็น่าจะเป็นบงแรกไม่เอาอย่างที่ผมทำนะเปิดจอ เป็นสกรีนสีชมพูแล้วบ้งอย่างนั้นนะตอนนั้นผมไม่มีวงจริงผมเลยทำแบบนี้
อ่าไม่เอาไม่เอา เออเออเออแต่ว่าเมื่อกี้จริงๆแท่งไฟเนี่ยจะเอามาโชว์แล้วนะ แต่หายไปไหน
เออผมก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน
เอาแล้วนิวนิวเอากลับไปแล้ว
กลับไปก็เอาคืนได้
นี
แต่ให้แต่ให้เขามีเถอะ
่ ไอ้ก็แล้วทำไมนุนิวมีอ่ะ
ทำไมต้องนิวมาก่อนอ่ะได้
ฮะ
เออ
ก่อน
ทำไมหนูมาได้ก่อนเหรอ
เขาเป็น secret เหรอ
ไม่เพราะอยู่ด้วยกัน
คะ
โอ้ยอะไรนะ
หนูไม่ได้เป็น Secret หนูเป็น Limited
โอ้ โอ้
แต่ Limited เคยบอกแล้ว
ไม่ได้เป็น secret ค่ะหนู limited ค่ะเอ่
ใช
อ
เต
ถ้า Super Secret ไม่ได้เป็นมันเปิดเผยมานานแล้วมันแบบ Limited
เออ
ลองนะลอง
อ่างั้น
ผมไม่ถูก
งั้นแอบถามเลยถึง
ไม่ต้องนะไม่แอบถามได้เลยฮะ
ไม่ที่ญี่ปุ่น
ครับผม
เป็นไงบ้างคะเห็นว่าไป
อากาศดีมากครับอากาศดีมากรู้สึกสนุกมากเพราะว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้มีเวลาไปพักผ่อน
อ่าไปพักผ่อนอย่างเดียว
หลักๆไปดูคอนเสิร์ตหนูครับผมแล้วก็มันแค่บังเอิญว่าตั๋วว่างวันนั้นก็เลยต้องยก production ไป production ไป ไลฟ์ที่นู่นในวัน showcase ครับผมก็ไปหา production ที่นู่น production ไปนู่นนี่
แต่ว่าถือว่าเรารีบไปไหมคะวางแผนหรือว่ารีบไปเพราะว่ามีคนบ่นเรา
<laughs> ไม่ไม่ได้รีบไปนะรีบไปตรงไหนก็เสร็จงานก็ไปเลยครับผม เพราะว่าตั๋วว่างวันนั้น
อ่าฮะแล้วเป็นยังไงบ้างคะเห็นเอ่อที่ไปดูด้วยไปให้กำลังใจ
ครับ
ไป showcase ด้วย
ก็อย่างอย่างที่บอกเรารู้สึกว่าคอนเสิร์ต Dreamcatcher มันคือของญี่ปุ่นมันเป็นฉบับย่อเนาะเพราะว่าด้วยกฎระเบียบของเขาอะไรเงี้ยแต่หนูจัดสองรอบก็รู้สึกว่ามันก็เหมือน รอบหนึ่งที่แบบเต็มเต็ม เต็มเต็มของที่ไทยอะไรเงี้ยก็ร้องวันสี่สิบเพลงได้มั้งฮะครับก็ร้องวนไปก็รู้สึกว่าหนูสุดยอด เป็นเฮียพูดตรงๆทำไม่ได้ ลองเยอะมากแล้วก็ต้องเต้นแล้วก็ต้องโฮแล้วก็ต้องโฟกัสอะไรเงี้ย
เราชอบถ่อมตัว พี่เจก็เป็นคนชอบถ่อมตัวไง
เฮ้ยอันนี้พูดจริงทำไม่ได้จริง <laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยทำได้อะไรนะครับ
รีวิวให้เราฟังนิดนึงสิคะ ในในฐานะที่ไปแบบว่านั่งให้กำลังใจหนูด้วย อะไรอย่างเงี้ยนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยสนุกมากครับส่วนตัวเราชอบดูเบื้องหลังด้วยผมชอบทีมญี่ปุ่นมากเวลาทำงานอะไรทุกอย่างมันจะเป๊ะหรือมีทุกอย่างรายละเอียดมันแบบเจ๋งอะเออถ้าใครได้มีโอกาสร่วมงานกับญี่ปุ่นหรือทาง production มันเป็นอะไรที่แบบว่า ชมทุกครั้งเลยผมแบบอดชมไม่ได้ครับผมสนุกมากแล้วก็ชอบดู production ว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะ fan meet
fan meet ผมครับ
เตรียมตัวถึงไหนแล้วคะ
เออเนี่ยเริ่มจากเริ่มมานิดนึงครับผม <laughs> พูดตรงๆ เริ่มมานิดนึงหลังจากนี้ก็น่าจะจริงจังมากขึ้นครับ เริ่มมานิดนึง
ถามถึงซีรีส์บ้างดีกว่า
เออได้ไหมอะ
ได้ฮะซีรีส์
spoil หน่อยพี่ซียังไงบ้างแล้ว
spoil ซีรีส์ ข้ามฟ้าเคียงเธอใช่ไหมฮะ
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็น อ่ะเชื่อว่าทุกคนเชื่อว่าภาพจะสวยอยู่แล้ว
อืม
เราได้เห็นมุมมองการแสดงใหม่ของตัวผมเองและตัวหนูแล้วก็คนอื่นด้วยในเรื่องนะครับผมแล้วก็ มันเป็นเกียรติมากๆนะที่เขาเอาทีม เอ๊ะเรียกว่าทีมไงดีอ่ะเอ่อนักแสดง
รุ่นใหญ่
นักแสดงในตำนาน
อ่าใช่
มารวมตัวกันเล่นผมแบบ
อืม
เห็นอาหนิงหรือใครที่เจอกันแบบครั้งแรกเนี่ย
ใช่
ผมรู้สึกเขา happy มากเลยอ่ะ
เออ
เขาหน้าแบบเหมือนไม่ได้เจอกันนานแต่มาเจอกันเรื่องนี้แล้วแบบเป็นเรื่องที่แบบ
อืมอืม
เคยเล่นด้วยกันมาก่อนแล้วมารวมเหมือนราชวงศ์กันอ่ะแล้วผมก็นั่งมอง
เออ
อ๋อมันเป็นความสุขมีนักแสดงที่แบบว่าเป็นตำนานอะไรเงี้ยที่ไม่ได้เจอกันนาน
อย่าง อย่างพี่ซีเองจะได้ร่วมทำงานกับพี่ๆเขาเราแอบกังวลแอบเกรงอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
อ๋อแน่นอนฮะไม่เหลือ
<laughs>
<laughs> ก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องเก่งนิดนึงอยู่แล้วครับตั้งแต่แรกๆครับผมก็ต้องแบบ
อืมอืม
มันก็ต้องอยู่ใน character เนาะ
อ่า
ใช่เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับผม
มีแอบขอวิชาไหม ขอวิชาไหม มีขอวิชาไหม
วิชา
อ่า
อย่างอย่างเมาเรื่องแบบว่าชอบต้นไม้ <laughs> ชอบกาแฟกาแฟเมล็ดอะไรกับอันนี้เงี้ยต้นไม้นี่สวยเนาะอยากปลูกต้นไม้เฮ้ยทำไมเรารู้สึกเหมือน เราเริ่มแบบ <laughs> แล้วนี่บอกว่า อะไรอ่ะมีอายุมาเดี๋ยวก็จะชอบต้นไม้สีเขียวความสงบอะไรเงี้ยเราคิดในใจ อ๋อยังยังไม่ยังไม่ให้ยังไม่ถึง
ต้องบวงสรวงอยากไปไกลลูก
ยังไม่ถึงวัย
เออ
แต่สนุกนะฮะอันนี้น่ารักครับผม
ใกล้หรือยังคะใกล้ใกล้ปิดกล้อง
แกปิดกล้องหรือยัง
โห ผมว่าน่าจะปิดกล้อง ประมาณเองส่วนตัวนะฮะไม่มีมาจากไหนผมคิดว่าน่าจะ ห้าสิบกว่าคิวครับผม
อืม
น่าจะ ถ้าเร็วสุดน่าจะมีนา
อืม
มีนาเมษาพฤษภา
แสดงว่ากลางปีเลยจะ
เออน่าจะประมาณกลางปีครับผม ตอนนี้คิวที่ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
เพลงประกอบซีรีส์เราแบบมีแน่นอนเนาะในนี้ร้องเอง
พอมากผมได้ฟังมาแล้ว เอ้ย spoil ปะเนี่ยไม่หรอก ผมได้ฟังมาแล้ว
อ่า
ก็มีทาบทามหลายท่านก็ไป ฟังมาว่าใครบ้างอะไรเงี้ยก็น่าสนใจมากๆครับผมต้องยิ่งใหญ่แน่สำหรับเพลงที่ต้องเกี่ยวกับราชวงศ์หรือความฮึกเหิมหรือความแบบ
อืม อืม
ราชวงศ์อะเนาะมันต้องมีความแบบ ฮึกเหิมนะ
จะ spoil อะไรบ้าง
มีแค่นี้นะเลยพูดวนอยู่
เดี๋ยวไปเรื่อยๆอาจจะออกมานะเพราะเราเบอร์หนึ่งอยู่แล้วเรื่อง spoil
<laughs> เชื่อว่าหนูร้องแน่นอน
อ่า แล้วอะไรอีกคะ
เฮียร้องหรือเปล่าไม่รู้
แต่เราก็อยากร้องเนาะ
เชื่อว่า พี่ออฟผู้จัดการนะครับผมเขาชอบเพลงแล้ว มีเยอะแน่นอนสำหรับเพลงซีรีส์นะครับผม เราจะได้มีเพลงมาร้องด้วย
ไป
อ่า
มาเลย
อ่า
ฝากเลยครับ
อ่าฝากค่ะฝากเลยซิงเกิลนี้ขอ ล้านร้อยล้าน
ขอร้อยล้านฮะ
อ่า
สิบล้านก็ดีใจแล้วจริง ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Super Secret นะครับผมเป็น first single ของผมนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ติชมได้เสมอครับผมแล้วก็แชร์กันเยอะนะครับผมมีทั้งใน เอ็ม ดี Music นะครับทาง YouTube นะครับผมหรือว่าทาง Streaming นะครับผมทุกแพลตฟอร์มนะก็มาฟังมาแชร์มาใช้เป็นเสียงมาเต้น challenge กันเยอะๆนะครับผมเป็นเพลงแรกที่ผมตั้งใจทำมากๆก็อยากให้ทุกคนได้ happy ไปกับเสียงเพลงเปิดฟังได้ตลอดสมมุติว่า ใครแบบบางคนชอบเปิดคอมค้างก็เปิด run ไปอย่างเงี้ยเลย replay one ไปอะไรเงี้ยทั้งคืนได้ ฝากด้วยครับ Super Secret ครับผม
เย้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ